ผมใช้คำว่าไม่ประมาทกับชีวิตดีกว่า เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าชีวิตมันราบรื่นแล้วเนี่ย ก้าวต่อไปเราอาจจะไปเหยียบหินพลิกเมื่อไหร่ก็ได้
<laughs> อืม อืม
หรือเช่นเดียวกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดว่าโอ้โหชีวิตทางเดินทำไมมันขรุขระจังเลย เราก็ไม่รู้มันอาจจะมีเส้นทางทองคำปูลาดรอเราอยู่อีกแค่ไม่กี่ก้าวข้างหน้าก็ได้
อืมอืม
ขอให้ทุกคนมีความสุข
มันคือการลอง
ให้อภัยตัวเอง
ตัวเองมากกว่านี้ พยายามทำตัวเองให้ดี
คุณยังต้องทำคุณจะต้องสู้
คุณสู้หรือเปล่า
MOU Miracle of You You are Miracle MOU Miracle of You ในวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ปลื้มปิ่มนะคะ แล้วก็หน้านี่ยิ้มบานไปถึงหูตั้งแต่เช้าแล้ว เพราะว่าคือถ้าจะถามว่าหนึ่งในผู้ชายในสเปค คนนี้คือใช่นะ ที่เป็นหนึ่งในผู้ชายในสเปคเลยนะคะ list มาเนี่ยทั้ง inner outer แล้วก็ bonus track นี่ ใช่หมดเลยมันช่าง complete จริงๆ welcome พี่จิ๊บวสุนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์เอ๋ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติมากๆเลยครับ
โอ้ยดีใจพี่นี่คือหนึ่งในผู้ชายในสเปคเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าแบบ my man เนี่ยเป็นแบบนี้เลย
โอ้โห
inner outer
เป็นเกียรติมากๆเลย
ยังบอกจ้าจ๋าเลยว่าจ๋านี่ผู้ชายในสเปคเราเลยนะเนี่ย
ขอบพระคุณมากๆครับวันนี้ก็ดีใจมากได้มานั่งอยู่ในรายการที่ผมเชื่อว่าสร้างพลังบวกให้กับสังคมเต็มที่เลย
<laughs>
โดยการนำของอาจารย์เอ๋นี่แหละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาด้วยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับครับจ๋าเขาเป็นศิลปิน
ค่ะ โอ้
คนเป็น artist เนี่ยไอความเขาเรียกอะไรเสถียรของอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนคนทางวิทยาศาสตร์เขาจะเห็นภาพดอกไม้สายรุ้งผีเสื้ออะไรเขาข้อดีอย่างคือ
<laughs>
เราจะมาทิศทางเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราล่วงหน้ามาเกือบ20 ปีเพราะฉะนั้นมันเห็นภาพหมด
<laughs> เราเข้าใจมันแล้ว
<coughs> เห็นภาพหมดว่าเฮ้ยคนจะเป็นศิลปินแล้วจะเกิดอารมณ์ปี๊ดป๊าดเนี่ยมันเรื่องปกติ
โอ้
แล้วก็เป็นกันหมดเพราะมันถูกพระเจ้าดีไซน์มาแบบนี้
อืมอืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอเราผ่านนี้มาแล้วโอเคเข้าใจ
ซึ่งไม่ง่ายเนาะมีแบบโอ้โหที่เราเข้าใจเนี้ยมันจะเจอคนเข้าใจมันก็ไม่ง่ายเนาะ
จ๋าบอกไม่ชอบว่ะ
<laughs> มันไม่เร้าใจใช่ไหมไม่ผิว
ไม่พลิ้วไม่พลิ้ว บอก
<laughs> มันไม่เร้าใจใช่ไหม
ว่าเธอจะมาพลิ้วอะไรกับฉันมันอาจจะอะไรอย่างนั้นนะฮะก็แต่นี่มันเป็นเรื่องของ เคมีเนี่ยอย่างว่า
จริงมัน chemistry นะ
มัน you can never tell you ต้องเขย่าค็อกเทลก่อน
ใช่ใช่ใช่มันเป็น chemistry นี่ใครจีบใครก่อนพี่จีบเห็นแล้วจีบใช่ไหม
<laughs> แล้วจะต้องลองชิม มันเป็นเหมือนกับอะไรอ่ะไอ้ เริ่มฐานจากไอ้ความสนิทจากเรื่องงานมากกว่า
อืม
ฮะเพราะเอาเข้าจริงๆตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ มี mindset ว่าเฮ้ยฉันจะต้องหาสุภาพสตรีแล้วก็ approach แล้วก็ไปจีบเขาอะไรคือชีวิตห่างจากจุดนั้นมาก
จริงเหรอคะ
คือทำงานตัวนี้
คือรู้สึกแบบโอเค this is enough
พอแล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่า
อืม
ชีวิตเรา happy มากๆแล้วมันก็ยัง happy อยู่นะอาจารย์เอ๋คือหมายความว่าเรามีเพื่อนมีฝูงนั่นนี่
อ๋อ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะเหมือน star บางอย่างที่มันพอเรากลับมาทำงานมันจะมีวิถีของงานที่ทำให้
อืม
ได้เจอกับใครเจอบ่อย แล้วก็ได้คุย as พี่น้องเพื่อนฝูงไปก่อน แล้วก็เกิดรู้สึกว่า
ค่อยพัฒนาเนาะค่อย develop
มันมีพัฒนาการขึ้น
แสดงว่า sparking นี่มันมาแบบทีหลังใช่ไหมพี่จิ๊บ
ไม่ได้ว่า พุ่งเข้าไปแล้วแบบว่า
มันเข้าใจกันก่อน
เราเลยจุดที่เห็นปุ๊บเห็นใครปุ๊บแล้วปิ๊งปั๊บไปนานละ
จริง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 เออเนาะมันต้องเป็นเพื่อน
มันต้องคุย มันต้องมาจากตรงนี้มาจากตรงนี้ออกไปทำงานทุกวันก็เจอเปลี่ยนไปเรื่อย
เออมันก็เจอของสวยงามมาเยอะแยะแล้ว
นึกออกไหม <coughs> เนี่ยมันต้องแบบว่าสมมติอ้าปากคุยกันแล้วรู้สึกว่า เออ มี topic น่าสนใจ นั่นนี่โน่น
เออ
อะไรอย่างเงี้ยฮะฮะก็อาจจะเป็นได้ไปช่วงนั้นมันจะมีของเนี่ยของ
เออ
ไทยประกันของพี่ชัยเนี่ย ซึ่งเขา มาจัด เป็นคอนเสิร์ตทัวร์ให้ แปลว่าเดือนหนึ่งก็อย่างน้อย2 week ครั้ง2 week ครั้งภาคต่างๆ
อื ม
เราก็ไปร้อง
โอ
ทีเนี้ย
้ดีจังอ่ะ
เวลาไปร้องใน outlet ของไทยประกันจังหวัดต่างๆเนี่ยในส่วนของพิธีกรบนเวทีเนี่ย
อืม
เขาก็จะมี จ้างสลับ ระหว่าง จ๊ะจ๋ากับหนูแพทณปภา
อ๋อโอเค
เราก็จะเจอกันเพราะนั้นเนี่ยแล้วบางช่วงที่แพทก็
เออ
ติดงานจ๋าก็จะมาแบบเหมือนกับจะเจอกันบ่อย
อ๋อ
นั่งคุยหลังเวทีพอเสร็จคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บไปนั่ง
เออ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  เออ
ทีมงานไปนั่งกินข้าวต้มอะไรกันอย่างนั้นมันเป็นช่วง
ก็คือมาจากการเจอกันอย่างนี้ใช่ไหมพี่จิ๊บ
relax มันเริ่มมาจากตรงนั้น
เออคือมันก็มาจากการที่เราคุยกันได้ถูกไหมพี่จิ๊บคุยกันได้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอะคุยไปคุยมา
กลับมาเป็น
chemistry มันได้อีกอย่างนี้มา
ใช่ครับ มันก็แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความลังเลนะ เพราะว่า
อืม
เราเห็นภาพหมดแล้วไง คือแบบ whole circle เราเห็นหมดแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะไปจุดนี้ไปอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจุดหนึ่งเราก็จะต้องมานั่งนิ่งๆ
<laughs>
แล้วก็ถามตัวเองว่าเราจะก้าวต่อว่า
มันใช่ไหม เออจะเดินไหม
อะไรอย่างนั้นเนี่ย ใช่ใช่
คือตอนก่อนแต่งเนี่ยทะเลาะกันบ่อยกว่าตอนหลังแต่งใช่ไหม
อาจจะด้วยวัยของหนูจ๋าเขาด้วยแหละ
อ๋อ
เขาก็อยู่ในช่วงเขาเป็น coming of age
อืม
เป็นช่วงที่เขาต้องเรียนรู้ต้องอะไรแล้วคือถ้าเราไม่ได้เป็นผู้ใหญ่พอหรือนิ่งพอหรือผ่านอะไรมาเยอะพอเนี่ยถ้าเป็นเราที่ยังอะไรอะ flame up เหมือนสมัยเราอายุสักแค่30กว่าเนี่ยมันก็คงทางใครทางมันไปนานแล้วเออทีนี้เผอิญเราเห็นภาพหมดไปทะเลาะกันกลางทีวีก็มียังเคยมีเลย
<laughs> เอดูเอดูเอดู
เออเออเออ
<laughs> ได้ดูหลายรายการ
อะไร อะไรนั่งแบบนั่งหยิกขาตัวเองบอกกล้องมันจับอยู่เนี่ยน้ององน้องวูดดี้แล้วนั่งนี่
ใช่ใช่ใช่ ของพี่วันนี้ก็ดูเห็นหลายรายการเออ
<laughs> เออใช่ใช่เหมือนกับเฟืองค่อยๆขยับเข้าหากันน่ะนี่แต่นี่ก็ต้องยอมรับว่าหนูจ๋าเขาก็
อืมอืม
มีพัฒนาการ คือค่อยๆ mature ขึ้น มีวุฒิภาวะข
อื
ึ้
มแต่มันต้องมาจากความตั้งใจของคนสองคนไหมพี่จิ๊บว่าแบบอ่ะเราจะ
น
settle down กันนะอย่างเงี้ยถูกไหม
ตั้งใจต้องมีนะเพราะว่า
เออ
เราก็รู้ว่าคือ สำหรับผู้ชายเนี่ยมันอาจจะ มีเวลาเผื่อเหลือเผื่อขาด มากกว่าผู้หญิงสักนิดหนึ่งสำหรับไอ้ความพลาดต่างๆในชีวิต
อืมใช่ใช่ใช่
เราก็บอกว่าถ้ามาถึงจุดนี้แล้ว ถ้าไม่คิดว่าจะตั้งใจจริง ๆ ไม่ดีกว่า เมนูชีวิตเนี่ยไม่มีผิดถูก
อืม
ใครไหนทุกคนเลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ ทุกคน ขอให้อย่างเดียวเท่านั้นนะรู้ ตัวเอง รู้จักตัวเอง
แต่มันไม่ได้ถึงจุดที่รู้จักตัวเองได้ง่ายๆถูกไหมพี่จิ๊บมันอยู่ดีๆเราจะรู้สึกว่าแบบอันเนี้ยแหละมันคือสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันต้องผ่านประสบการณ์
ชีวิตมันก็ต้องเรียกอะไรเป็นนักรบมันก็ต้องมีบาดแผล เรื่องธรรมดา
<laughs> เปิดหลังมาเต็มเลย
ไม่มีใครหรอกที่ว่าจะ clean up 100%
เนาะจริงจริงจริง
ถูกห่อหุ้มอยู่ใน โคคูนไม่มี มันก็ต้องใช้เวลาในการตกผลึก
คนข้างนอกเนี่ยจะมองพี่จิ๊บมาได้สองสามอย่างอย่างแรกคือแบบอ่ะเป็นอมตะต้องใช้คำนี้เลยนะพี่จิ๊บเป็นอมตะคือแบบ ช่างคงทนไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยหล่ออมตะ character ดีบุคลิกดีแล้วก็เป็น happy man อะคือเจอทีไรก็เป็น happy man คือบางคนเราก็เห็นอารมณ์เครียดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าของพี่จิ๊บเนี่ยเอ๋ว่า represent มาตรงเนี้ยค่อนข้าง strong อะมันใช่ไหมพี่จิ๊บมันเป็นเราไหม
happy
happy man ใช่
หรือไม่อ่ะมันคือเรื่องที่มาจากข้างใน
อืม
ซึ่งผมว่านี่มันเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติของการมองโลกมองชีวิตมองชีวิตยังไง
อืม
นะครับมองจากแง่มุมไหนชีวิต ในความเป็นจริงอ่ะถ้าเอาหลักธรรมะพุทธเจ้ามาพูดเลยเนี่ยชีวิตคือทุกข์
อืม
เกิดมาก็ทุกข์ละ
ก็ทุกข์แล้ว
ถามว่าเกิดมาทำไมอ๋อเกิดมาใช้กรรมไงเพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่มีกรรมต้องใช้ก็ไม่ต้องเกิดละ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเกิดรู้ว่าชีวิตมันจะต้อง มาถึงแล้วก็เจอกับความผิดพลาดไม่สมหวังหรือว่าไอ้ที่คนเข้าใจว่ามี ความสุขเนี่ยนะมันจริงๆคือความทุกข์ที่มันลดน้อยไปแค่ชั่วขณะนั่นเองอันนี้มองแบบเขาเรียก
อืม
โลกียะนะ
โนกิยะอือฮะ
มันมีโลกุตระกับโลกียะแต่ว่า <coughs> ถ้าเรายังใช้ชีวิตเวียนว่ายอยู่ในแวดวง สังคมปุถุชนทั่วไปอย่างเงี้ย ก็ขึ้นอยู่ว่าเรามองมันออกหรือเปล่า จับมันทันหรือเปล่า
อืม
งั้นคือทันใดที่ ไอ้ความรู้สึก วิตกกังวลความโกรธความ อยากได้ใครมีอะไรมันเกิดขึ้น ซึ่งเรียกว่าทุกข์เนี่ยทำให้จิตใจเราเริ่มร้อนรน ถ้าเรา จับวงจรมันทันเนี่ย รู้ทันมันเนี่ยนะฮะ
อือหือ
ก็จะค่อนข้างได้เปรียบ
อันนี้เป็น way ที่พี่จิ๊บ handle ไหมคะเวลาที่เราแบบทุกข์มากๆนี่เรา handle ด้วยการรู้ทันเงี้ยป่ะ
ก็ต้องเรียนรู้มันมานะคือหมายความว่าไม่มีใครจะพูดเราพูดอย่างนี้เหมือนง่ายแต่ไม่มีใครจะเรียนรู้ได้อย่างทฤษฎี
โอ้ ใช่
อย่างที่แบบไม่งั้นเปิดตำราอ่านทุกคนก็บรรลุหมดมันก็ไม่ใช่
รู้ทันมันนี่ก็ไม่ได้ง่ายนะพี่จิ๊บ
ไม่ง่าย
นั่นน่ะสิ
รู้ทันแล้วทำอะไรกับมันได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องอีกเป็นอีกขั้นตอนต่อไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้น
ใช่จะ handle มันยังไงอย่างเงี้ยเออ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ต้องฝึกก็บอกอย่างทุกศาสนาก็ถึงบอกว่าต้องเกี่ยวกับการฝึกจิต
อืม จริงจริงจริง
อย่างศาสนาคริสต์ก็บอกรู้จักให้การให้เป็นเหตุให้มีความสุขมากกว่าการได้รับเนี่ยก็แปลว่าทำรู้จักลดละอย่างศาสนาพุทธบอกว่าให้รู้จักพอเพียงอย่างอิสลามบอกแบ่งปัน
อืมอืม
จงแบ่งปัน เพื่อน ร่วมโลกของท่านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นอุบาย จาก คำสอนที่ทำให้จิตใจเรายึดติด
อืม
เกาะติดน้อยลง
เกาะติดอะฮะ
คือทันใดที่ไอ้ความ
ปล่อยวางได้ง่าย
อยากได้ใครมีมันลดลงอยากได้อยากมีอยากเป็นลดลงหรือกระทั่งไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็ทุกข์เหมือนกัน
อืม
ทำไงให้มันนิ่งๆกลางๆเฉยๆนะให้มันอยู่พอดีพอดีคือไอ้คำพอดีคือถ้ารู้จักพอเมื่อไหร่แล้วจะดี
มันก็ดีเออจริงๆถูกต้องเลย
ถ้ารู้จักพอปุ๊บมันจะดี
รู้จักพอมันก็ดีเนาะ
ครับเราทำมันไม่ได้ถึง 100% หรอก ต่อให้เป็นอะไรครับนักบวชที่แก่กล้ายังไงก็ยังต้องมี กิเลสที่มันละเอียดอยู่เบาบางอยู่แต่ว่าเราก็ทำในเขาเรียกคฤหัสถธรรมก็คือธรรมะของผู้ครองเรือน
อืม ของผู้ครองเรือนอือฮึ
ทำให้มัน พอดีพอดีอยู่ กลางๆคือถ้าเราทำให้มันนิ่งได้รู้ทันได้มากเท่าไหร่เนี่ย ได้มาเราก็ไม่ได้ดีใจกระโดดโลดเต้น เสียไปเราก็จะไม่ทุกข์ถึงขั้นร้องไห้คร่ำครวญผมว่ามัน
เออ โอ้โฮดีเลยอะอือ
ก็
ฮึ
พอช่วยได้ฮะ
แล้วชีวิตหลังแต่งงาน ต่างจากชีวิตก่อนแต่งไหมพี่จิ๊บเวอร์ชัน before กับ after เนี่ยมันแบบมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยอย่างนั้นไหมคะ
เราก็ต้องใช้คำว่าตกผลึกกัน นะครับมันมาถึงจุดที่มันควรจะเป็นนั่นแหละ
เออดีนะคำนี้ <laughs>
มันได้เวลาของมันนั่นแหละ
อืมสุกงอมสุกงอม
แต่ ใช่ครับแต่ว่าไอ้คำคำนี้เนี่ยของแต่ละคนก็เป็นปัจเจกนะ
เออ
subjective นะ
อืม
คือบางคนอาจจะมาถึงจุดนี้ได้เร็ว บางคนอาจจะ ถึงจุดนี้ตามมาทีหลัง บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยถึงจุดนั้นไปแล้วแต่พอผ่านไปมันมีสิ่งยั่วยุอย่างอื่นเข้ามาแล้วก็พลาดไถลไปก็มี
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มๆ ไม่เหมือนกันใช่ๆ
ครับครับครับเราก็ พยายามที่จะถ้าเรามีออกแบบชีวิตตัวเราไว้ดูเมนูชีวิตเราไว้แล้วก็จะเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยเอาจริงๆที่สุดแล้วถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
อืม
ไม่ก่อให้เกิดความทุกข์อะไรกับใครมันก็จะไม่มีผิดถูกครับเราสามารถที่จะ ดำเนินชีวิตเราไปได้ ตามครรลองอย่างนั้น
ถ้าอย่างงั้นเนี่ย ก็ดีนะคะเราสามารถบอกได้เลยไหมพี่จิ๊บว่าทุกวันนี้ชีวิต complete แล้วมีความสุข
ผมใช้คำว่าไม่ประมาทกับชีวิตดีกว่า
อื
เพ
ม <laughs>
ราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าชีวิตมันราบรื่นแล้วเนี่ยก้าวต่อไปเราอาจจะไปเหยียบหินพลิกเมื่อไหร่ก็ได้
<laughs> อื ม
หรือเช่นเดียวกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดว่าโอ้โหชีวิตทางเดินทำไมมันขรุขระจังเลย เราก็ไม่รู้มันอาจจะมีเส้นทางทองคำปูลาดรอเราอยู่อีกแค่ไม่กี่ก้าวข้างหน้าก็ได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถึงได้ใช้หลัก คิดอย่างที่คุยกันเองเมื่อสักครู่ก็คือว่า เราพยายามมีสติให้อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด
เนาะจริงๆไม่ง่ายเลยนะ
อันนี้สำคัญ แต่ถ้ารู้สึกว่า มีความสุขแล้วสำเร็จแล้ว ได้รับแล้วแล้วความรู้สึกเหลืองลมมันมาหรือว่าถ้าอีกทางหนึ่งถ้ารู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จอยู่นั่นน่ะชีวิตก็จะ
เออ
กดดิ่งจิตใจตัวเองให้มันทุกข์สุดท้ายกลายเป็นความเครียด มองโลกในแง่ร้ายหรือกลับมาทำร้ายตัวเองก็ไม่ดีเหมือนกัน
อืมอืม
หาตรงกลางๆมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยหากลางๆเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าโอเคทุกวันนี้เหมือนจะดีแล้ว
เออต้องมีตรงกลาง
ผมก็จะมองว่านาทีนี้มันก็ดีมองเป็นนาทีมองเป็นชั่วโมง
มันดีเออ อืม
มองเป็นวันเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางจะรู้ได้ว่านาทีต่อไปชั่วโมงต่อไปวันข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะมันสุดท้ายมันไม่มีอะไรเสถียรอย่างที่บอก
อืม
ต่อให้มีความสุขบอกตัวเองว่ามีความสุขที่สุดถึงวันหนึ่งณวันจะต้องจากอาจจะจากส่งขึ้นเมรุกันหรืออะไรกันก็ทุกข์อยู่ดี
เดี๋ยว อืม
เพราะฉะนั้นก็พยายามคุยกับจ๋าไว้บอกโอเคมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะเราประคองมันให้ดีในทุกช่วงของทุกวันเนี่ย มันจะมีคำพูดคำถามติดปากผมที่พูดกับเขาอยู่ตลอดโอเคไหม
อ้อ
มีความสุขดีไหม happy นะ ไม่เหนื่อยนะ
ดีนะ
จะถามตลอดถาม
ดีนะเออ
จนกระทั่งเหมือนกับถามเหมือนกินข้าวหรือยัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ้อดีนะดีนะ
เหมือนกับเราก็พยายามจะเป็น ประหลอดที่ไม่ประมาทเช็คสภาวะ
อืมคอยเช็กเลยเออ
จิตใจอารมณ์เขาอะไรเงี้ย
ซึ่งดีมากเลยนะ
เพราะว่าบางทีมองหน้าเขาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าข้างในเขาเป็นยังไงต่อให้เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดก็ตามเพราะนั้นก็
อืม ก็ต้องเช็ก
ต้องเช็ค
ต้องเช็ก
อย่าไปคิดว่าเคยชิน
อืม
อย่าไปคิดว่าเอ้ย
ใช่ไอ้ความชินนี่มันร้ายกาจนะเออ
เห็นกัน <laughs> มันยาพิษแบบประเภทซึมลึก
<chuckles> จริง
ชินเมื่อไหร่ปั๊บมันก็จะกลายเป็นความเฉยชา
อืม
ความรู้สึกว่ายังไงก็ได้แล้วเมื่อนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของวิบัติที่มาเยือนก็ได้เราก็ไม่ทราบ
จริงนะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตทุกวันนี้มันเป็นในแบบที่เราอยากให้เป็นไหมมันเป็นในแบบที่เราดีไซน์ไหมคะ
ต้องใช้คำว่าเป็นเมนูที่เลือกแล้วสั่งแล้ว
ที่เราเลือก โอ๊ยดีอะชอบคำนี้อะ <chuckles>
<laughs> คือ พ่อครัว หัวป่าเขาก็กรุณา
<chuckles>
คุกมาให้เราแล้ว
เอ อจริงๆเนี่ยพี่จิ๊บก็ทำมาหลายอย่างมากแล้วเนาะทั้งงานด้วยทั้งการแสดงทั้งร้องเพลงทั้งอะไรต่างๆมีอะไรไหมอะที่พี่จิ๊บ ยังอยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ย
ตอนนี้ชีวิตค่อนข้างมีความสุขกับการให้
อืม
มีมูลที่อยู่สองสามอันที่เราต้องดูแลรับผิดชอบโดยหน้าที่เราเลยอย่างเช่นมูลที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ฝนสิงแก้วเป็นคุณปู่
อื
นะครับอันนี้เกี่ยวข้องกับทางกระทรวงสาธารณสุขทาง
ม อ๋อ
สถาบันจิตเวชของทางโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
โอ้ดีจังเลยเออ
มีมูลที่ของ อาจารย์อวยพรเปล่งวณิชซึ่งเป็นคุณยาย
อื
ท่านเป็นอธิการบดีท่านแรกของสมัยก่อนคือวิทยาลัย
ม
ครูเพชรบุรีเดี๋ยวนี้คือมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์
โอ้โฮค่ะ
ครับ แล้วก็มีมูลนิธิชีวิตพัฒนาซึ่งคุณพ่อคุณหมอวิทูลสาวสิงแก้วนั้นเคยตั้งเอาไว้
อืม อ๋อค่ะ
ครับครับแต่ตอนนั้นมีสมเด็จพระพี่นางท่านกรุณามาเป็นองค์ประธานให้แต่แรกทีนี้พอทยอยแต่คุณพ่อไม่อยู่อะไรไม่อยู่มันก็จะเป็นมูลนิธิซึ่งเกี่ยวข้องกับการ พัฒนายกระดับชีวิตให้กับผู้สูงอายุวัยหลังเกษียณ
ดีมากเลยนะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ้อดีมากเลยนะ
แล้วก็เป็น ที่เหลือก็จะเป็นแบบมี เราก็ให้การศึกษากับน้องๆที่เขา อยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารเนี่ยผ่านมูลที่มีของ CCF ของศิลปเทพมีอะไรเงี้ย
อืมอืม ค่ะค่ะ
ฮะก็ดูแลต่อเนื่องกันมา
อืม
แล้วก็ ที่เหลือก็ตามวาระครับตามทำอะไรได้ทำ
เออ
ฮะฮะฮะ
เอว่าดีมากเลยนะแสดงว่ามันก็เป็น it's timing แล้วเนาะ
แล้วอย่าง จ๊ะจ๋าเองเนี่ยผมก็โชคดีที่เขาก็เป็นคนที่ มีจิตใจของการให้เนี่ย สูงมากเหมือนกัน
ใช่เยอะมากเลยเป็นแบบ
ฮะชอ
giver เลยแหละเออ
บจะ
จัดแจงทำนู่นทำนี่ให้เออใช่
แจกนั่นแจกนี่แล้วก็จะคิดถึงคนรอบข้างตลอดเวลาหรืออย่าง
อื มๆ
ไม่มีอะไรเลยที่สุดเนี่ยเสร็จงานดึกๆก็วิ่งไปบริจาคโลงศพกัน
โอ้โฮดีจังเลยอะโอ้ดีมากเลย
เนี่ยวัดหัวลำโพงเนี่ยไอ้นั่น ง่ายสุด
ใช่ๆชอบทำเหมือนกันเออๆ
อ่ะ ครับครับครับ แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
เนาะดีมากเลยเออ
อ่าฮะฮะใช่
คือสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้อะค่ะอย่างช่วงโควิดผ่านไปเนาะแล้วมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งอะที่เขายากลำบากเผลอๆยากลำบากมากกว่าที่เราเห็นด้วยซ้ำไปเนี่ย
อืม
แล้วก็หลายคนก็ยังไม่ได้ลุกขึ้นมาหรือว่าหา way ในการลุกขึ้นมาเนี่ยพี่จิ๊บอยากจะบอกเขายังไงดีเพื่อให้เขาได้ลุกขึ้นมาทำอะไรของตัวเองสักทีแบบนี้เนาะบางคนก็ตั้งตัวอยู่นานอย่างเงี้ย
ก็อย่างแรกเลย คงต้องเริ่มต้นจาก เชื่อมั่นในตัวเองก่อน
อืม
นะครับคือ คำว่าเชื่อมั่นเนี่ยมันก็แปลว่าเป็นพลังด้านบวก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็น ความรู้สึก ด้านลบความท้อแท้ความถดถอยความหดหู่ทั้งหมดที่มันผ่านมาในช่วง 2-3 ปีที่มันเศรษฐกิจพังพินาศไปทั่วโลกเนี่ย ต้องผลักมันออกไปให้ไกลตัวให้มากที่สุด
อืมอืม
เพราะคนเราถ้าไม่มีความเชื่อมั่นณจุดแรกเนี่ยมันเริ่มก้าวแรกไม่ได้ตั้งโจทย์ให้ตัวเอง
อืม
ว่าเราอยากทำอะไรหรือเราถ้าคนยังงงอยู่ก็ดูว่าตัวเราชอบอะไรก่อน
อยากทำอะไรชอบอะไรอยากไปทางไหนเนาะเออ
ครับ หนึ่งอยากทำอะไรชอบอะไรและ ประเมินตัวเองว่าเราทำมันได้ดีแค่ไหนยังไง
อืมอืมใช่ๆ
นะครับคือไอ้นี้อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่ง คือแต่ละคนก็จะมีเวลามีประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยแตกต่างกันไป <coughs> มันมีสุภาษิตต่างประเทศคำเขาบอกว่าเวลาคิดเนี่ยคิดให้นานที่สุด ให้ละเอียดถี่ถ้วนที่สุดแต่ว่าเมื่อลงมือทำทำทันที
อืม ทำให้เร็ว
อย่ารอฮะ
โอ้โฮดีมากเลยอันนี้ชอบๆๆ
ทำเลยคิดให้ จนกระทั่งออกมาเป็นคริสตัลสุดท้ายแล้วก็
รอบคอบตกตะกอน
ลงมือทำครับ
อืม
ทีนี้ถ้าจะทำปุ๊บเนี่ย เราใช้หลักยังไงอย่างผมทำงานผมใช้หลักง่ายๆไม่เกิน5ข้อเนี่ยอย่างแรกเนี่ยตั้งโจทย์ให้ตัวเอง
อืม อืม
นะเราอยากทำอย่างนี้เราสองคิดเป็น planning คิดเป็นนโยบายเนี่ยเอาอาจจะแบ่งเป็นระยะสั้นกลางยาวแล้วแต่สิ่งที่เราจะทำ
อืม ตั้งโจทย์มา planning อะฮะ
นะฮะสามลงมือทำนะฮะ
อา take action เลย
ลงมือปฏิบัติ ข้อที่4เนี่ยติดตามผล
อืม follow up ด้วยอือฮึ
ทำไปแล้วคือเราจะทำเองหรือเราจะสมมุติว่าแต่ก่อนอยู่ในระบบมีผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขาทำอะไรแค่ไหนต้องตามแล้วก็สุดท้ายก็คือการประเมินว่าในโปรเจกต์นี้ที่เราทำลงไปเนี่ยมันให้ผลกลับมาอย่างไรนะอันนี้ผมคิดว่ามันเป็น
เออ อืมใช่
pattern ที่ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตกับ
อืม
คำถามที่อาจารย์เอถามเมื่อสักครู่
อืมแต่ที่สำคัญก็คือลุกขึ้นมาทำสักทีเนาะ
ต้อง
ใช่ไม่งั้นเวลามันก็เร็วมากเลยอะ
ทำฮะ จ้องตัวเอง ในกระจกเนี่ยไอ้นี่ทำได้แต่อย่านานมาก
อย่านานเออ
สำรวจ
นานแล้วมันชอบจมเนาะ
ตัวเองให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ ถึงเวลาเดินออกจากกระจกแล้วก็ทำครับอยากถูกลอตเตอรี่
ก็ทำสักที
คุณก็ต้องลุกขึ้นไปซื้อลอตเตอรี่
อืมใช่โอ้โฮจริงจริง
ไม่ ใช่นั่งถูเลขอยู่
แล้วเดี๋ยวมันก็มา
แล้วแค่เดียวมาไม่มี
แหมฟังแล้วอยากขอคารวะท่านจอมยุทธ <laughs>
นั่นนะครับก็ทุกอย่างก็น่าจะต้องมาจากตัวเราเองก่อน
อืม
ครับแล้วก็ ทำให้ดีที่สุด ได้ผลยังไง ยอมรับแล้วก็เรียนรู้อย่าโทษคนอื่น
พอเราพูดถึง Miracle เนี่ยก็คืออะก็ลงมือทำแหละเชื่อในตัวเองถูกไหมพี่จิ๊บ
ครับ
แล้วก็ DIY ทำให้มันสำเร็จสักที
คือถ้าเอาอย่างที่คนไทยเราคุ้นที่สุดก็หลักอิทธิบาทสี่เนี่ยชัดที่สุด
อือฮึ อืม
ฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะคือหาในสิ่งที่ตัวเองชอบ
จริงเลย อืม
รู้ว่าตัวเองชอบอะไรปักใจมันลงไป
อืม
วิริยะก็ความภาคเพียรพยายาม จิตตะก็เอาจิตใจเนี่ย ใส่เข้าไป
คือลงไปเนาะเออใช่
ครับครับ เนี่ยมันครบสี่ข้อตามที่พระเจ้าท่านตรัสเอาไว้
อืม
นะฮะ
จริงๆมัน complete หมดแล้วแหละเอ๋ว่าใน mindset เนี้ยมันเติมเต็มเนาะทั้งเรื่องของทัศนคติทั้งเรื่องของการที่เราได้ลงมือทำด้วยแล้วเราก็มีแนวคิดตามหลักพุทธศาสนาที่นำพาชีวิตเราด้วย
ครับผมว่าหลักคำสอนที่ดีเนี่ยก็คือ เป็นสากล
อืม
เราอาจจะไม่ต้องแบ่งแยกก็ได้ว่าอันนี้เป็นพุทธ คริสต์อิสลามเซนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คือหลักสอนมันดีอยู่แล้วแหละ
คือ ครับคือเนื้อในเนี่ยเนื้อเดียวกันหมดคือให้คนเป็นคนดีไอ้หน้าเค้กมันจะต่างกัน
อืม อืม
ถูกแต่งหน้าหยอดหน้าอะไรแตกต่างกันไปมีพิธีกรรมพิธีการอะไรที่มันทำให้ดูแปลกแตกต่างแต่เนื้อในมันแกนเดียวกัน
อืม มันแกนเดียวกันอือฮึ
แกนเดียวกันเพราะฉะนั้นไอ้การที่เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ย การกระทำแบบนี้มันดีหรือคนคนนี้ เป็นคนดีมันสากลมัน universal มากๆคือ
จริงจริงจริงอืม
เราสัมผัสได้อย่างอาจารย์เอ๋ก็เจอ อะไรครับเพื่อนฝูงพี่น้องต่างประเทศเยอะแยะคนดีๆเนี่ย
อืมใช่ๆเออ
บางที เรามองผ่าน อะไรครับเชื้อชาติศาสนาสีผิวเข้าไปเลยนะ
เนาะจริงใช่ๆ
แต่เราสัมผัสได้ว่านี่คือ decent person นี่คือคนที่ดีมนุษย์ที่ดี
อาใช่ๆมนุษย์ที่น่าคบ
ใช่ใช่
เออมนุษย์ที่ดีใช่แล้วค่ะ
ครับครับครับลักษณะอย่างนั้น
อือฮึเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยนะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พรีเมียมนะคะคือได้เจอกับพี่จิ๊บซึ่ง คือเป็น idol มาตั้งแต่เด็กๆก็
โอ้ขอบคุณครับครับ
<laughs> เป็น idol มาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือตามทุกเมื่อก่อนมันต้องเป็นเทปนะตามทุกเทป <laughs> ตามทุกเทปตามทุกอัลบั้มนะคะ
ออกเทป
<laughs> ออกเทปน้องๆอาจจะนึกไม่ออกแล้วนะแต่ว่าเรียกว่าติดตามแล้วกันแล้วก็ติดตามผลงานตั้งแต่ตอนเราเด็กๆเรื่อยมาจนถึงสมัยเนี้ยคือพี่จิ๊บก็ยังออกงานอยู่เลยอะเราก็ยังแบบคือยังมีโอ้โหคือเรียกว่า เอ่ยชื่อมาต้องรู้จักอะ
<laughs> ครับครับขอบพระคุณ
<laughs> วันนี้ก็ขอบคุณพี่จิ๊บมากเลยนะคะดีใจที่ได้คุยกันได้เห็นแนวคิดในหลายๆแนวนะก็รู้สึกว่า ไอ้ภาพที่เราเห็นเนี่ยจริงๆตัวจริงของพี่จิ๊บเนี่ยลึกกว่านั้นมากแล้วก็น่าติดตามมากขึ้นด้วย
โอ้โหครับครับขอบพระคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
จะบอกเหมือนกันว่า รายการของอาจารย์เอ๋เนี่ยเป็นรายการที่ สร้าง พลังสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่มีโอกาสได้ชมจริงๆน่าจะ ทุก episode เนี่ยน่าจะขึ้นมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษด้วยจะเยี่ยมมากทำให้คนนะฮะมันออกไปได้แพร่กระจายมากขึ้นแล้วก็อาจารย์เองก็
เนาะ เนาะเนาะเนาะเออดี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 ใช่
ถ้าคุณผู้ชมได้มานั่งกับผมหน้าจอนะก็จะสัมผัสได้ถึงความเป็นวัยรุ่นที่มีพลังบวกสดใสคือไม่ว่าเวลาจะผ่านไปยังไงเนี่ยจิตใจของเราถ้าเป็นจิตใจที่
<laughs>
young at heart เสมอเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะสร้างความสุขสร้างสายรุ้งสร้างสิ่งที่ดีๆพลังบวกให้กับโลกกับสังคมได้ตลอดเช่นเดียวกันเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็น guest
สวยงามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รายการ MOU ในวันนี้ครับ
ขอบคุณนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ